กลับไปก็ถือว่า 6 สัปดาห์ติดต่อกันสำหรับโคเมกนะคะ ก็ต้องมาดูว่าบ้านเราเองเนี่ยจะเป็นยังไงในสัปดาห์นี้ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าปรับตัวร้อนแรงเลยทีเดียวเหมือนกันค่ะ วันนี้คุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ CEO ของ YLG ค่ะ สวัสดีค่ะคุณฐิภาคะ
ค่ะคุณยุวดีสวัสดีค่ะ
ภาพรวมของสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทองคำในบ้านเรา
ค่ะสำหรับภาพรวมในสัปดาห์นี้นะคะก็เชื่อว่าราคาทองคำเองนะเราน่าจะได้เห็นการย่อตัวหรือว่าการพักฐานของราคาทองคำนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ในช่วงหลาย
ค่ะ
ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นของราคาทองคำอย่างต่อเนื่องโดยที่ แทบจะไม่ได้เห็นการหยุดหรือว่าการพักฐานเลยนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ถ้ายังไม่ได้มีข่าวใหญ่หรือว่าข่าวไหนที่ออกมานะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะได้เห็นการพักตัว แล้วก็สังเกตได้จาก กองทุนนะคะ อย่างกองทุนใหญ่ๆ อย่างตัว SPDR Spider Gold นะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีการทยอยขายทองคำออกมาอย่าง4 วันที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะ
ก็ขายทองคำออกมาแล้วทั้งหมดประมาณเกือบ50 ตันได้นะคะ โดยที่ คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ขายออกมาแล้วทั้งหมดประมาณ 13 ตัน ก็แสดงให้เห็นถึงนักลงทุนรายย่อยของที่สหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มทยอยขายทำกำไรออกมาบ้างแล้วนะคะก็อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในช่วงนี้ก็ถ้านักลงทุนท่านไหนที่มีทองอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถทยอยขายทำกำไรออกมาก่อนได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรามองเป็นแค่การพักฐานในช่วงสั้นของสัปดาห์นี้ แต่ว่าภาพใหญ่ทั้งหมดของปีนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นของราคาทองคำอยู่ดีนะคะ
ค่ะในส่วนของ SPDR Gold Trust ในกองทุนนี้ที่มีการเทขายทองคำออกมาส่งผลต่อตลาดทองคำที่เป็นภาพรวมของตลาดโลกแล้วตลาดบ้านเรายังไงบ้างคะคุณฐิภา
ก็อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลมากแต่ว่าเหมือนเป็นการแสดงให้เห็นมากกว่าค่ะว่าการที่
ค่ะ
SPDR ทุกครั้งที่มีการเข้าซื้อเข้าขายก็เป็นการแสดงให้เห็นมุมมองของนักลงทุน
ค่ะ
ในทั่วโลกหรือว่าโดยเฉพาะนักลงทุนที่สหรัฐอเมริกาว่าตอนนี้นักลงทุนที่เป็นในแง่ของนักลงทุนรายย่อยต่างประเทศแล้วเขา มีแนวโน้มในการเข้าซื้อ มีแนวโน้มในลักษณะของการเข้าซื้อหรือว่าการเทขายทำกำไรออกมา เพราะว่าอย่างในช่วงที่เป็นช่วงขาขึ้นหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมา SPDR เองก็เป็นลักษณะของการทยอยสะสมออกมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า แต่ว่า
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาปลายสัปดาห์ก็เป็นในลักษณะของการขายทำกำไรออกมาแต่ก็เริ่มขายตั้งแต่ที่ราคาทองคำระดับประมาณ 1,800 ตั้งแต่ประมาณ 1,810 กว่าเหรียญก็เริ่มทยอยขายลงมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสัปดาห์นี้เองเราจะได้เห็นกรอบราคาของทองคำอยู่ที่เท่าไหร่บ้างคะ
ค่ะก็สำหรับกรอบราคาทองคำนะคะแนวรับแรกของราคาทองคำด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ระดับ 1,710 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวรับที่2อยู่ที่ระดับ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะก็เรามองไว้แถวๆประมาณ 1,780 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้กรอบจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะเพราะว่าราคาทองคำจะค่อนข้างผันผวนมากโดยเฉพาะที่เราจะเห็นได้ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาภายใน1วันราคาทองคำก็เหวี่ยงอยู่ที่ประมาณ50เหรียญจนถึง80เหรียญได้ภายใน1วันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ และนั่นก็เป็นมุมมองของเรื่องตลาดทองคำนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่เป็น สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักลงทุนนะคะ ที่ภาวะเศรษฐกิจมีความเสี่ยงอย่างนี้ค่ะ